พระอาจารย์คะรบกวนสอบถามค่ะว่าเออการสวดมนต์นะคะ ที่ปัจจุบันที่บอกว่าเออการสวดมนต์เป็นมันเป็นการฝึกสติอย่างหนึ่งคราวนี้หนังสือสวดมนต์ที่เห็นอยู่ส่วนใหญ่อะค่ะมันก็จะบอกไว้ว่าต้องเริ่มด้วยบทนี้เราจบด้วยบทนี้แล้วก็เอออันนี้มันถูกต้องไหมคะคือสมมติเริ่มต้นด้วยหนูจำไม่ได้ว่าเริ่มต้นด้วยแต่ว่าสุดจบด้วยมหากรุณิโกนาโถอะไรเงี้ย
ไม่มี
มันถูกไม่มีใช่ไหม
ไม่มี พุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ เพราะนั้นเวลาเขาพูดมาอย่างเงี้ยโยมไปถามเขาเลยว่าอยู่พระสูตรไหน ที่เขาพูดมา เพราะนั้น อย่างของเราเนี่ย ประโยชน์ของการ สาธยายธรรม นะที่โยมเรียกสวดมนต์เนี่ยคือสาธยายธรรมพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วเจ็ดพระสูตร ไม่ต้องไปคิดใหม่ นะอ่า เพื่อความตั้งมั่นของพระสัทธรรมเป็นเครื่องให้ถึงวิมุตติเป็นอาหารของความเป็นผู้หูสูตร เป็นองค์ประกอบของการเป็นบริษัทที่เลิศ ทำให้ไม่เป็นมลทินเป็นบริขารของจิตเพื่อความไม่มีเวรไม่เบียดเบียน เป็นเหตุให้ละความง่วงได้ ใครพูดเกินนี้ก็บัญญัติเพิ่ม นะอ่า แค่เจ็ดพระสูตรหมดแล้ว อ่า ใช่ไหมแล้วไม่มีบอกก่อนบอกหลังก็ต้องบทนั้นบทนี้
แล้วแล้ว
ทุกคำที่พระเจ้าหลุดมาจากปากดีหมดเขาจะทรงจำหมดตามความสามารถและภูมิปัญญาที่เขาจะจำได้ เพราะมันคือคำที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์ เพราะฉะนั้นเวลาพระเจ้าเนี่ยปรินิพพานแล้วเขาจึงต้องมาสังคายนาไง พระมหากัสสปะจึงขอรวมพระหลานห้าร้อยเพื่อ ช่วยกัน ตอบมาว่าจำอะไรที่พระเจ้าพูดได้บ้างไหนจำได้กี่พระสูตรนี่จำได้กี่พระสูตรพระเจ้าไปเมืองโน้นใครตามไปใครจำได้พูดมาสิเพื่อให้ทุกคนเนี่ยทรงจำให้ได้มากที่สุดพร้อมๆกันแล้วก็สืบทอดกันต่อนะไม่มีใครมาตอบคำถามเราแล้ว เนี่ยเห็นไหมเขาใช้อย่างนี้ นะนี่คือเรียกว่าสังคายนา คือการสวดขึ้นมาในคำของพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ใช่เอาคำคนอื่นที่แต่งใหม่ขึ้นมานะเขาจะจำแต่คำผู้เจ้ากันเข้าใจไหม นั้นบทหนังสือสวดมนต์ที่เป็นพุทธวจนะจริงๆอาตมายังมองไม่เห็นเลย นะ นั้นเราจะเลยเริ่มทำตรงนี้
แล้วมันมีบทไหนที่ที่
ปฏิจจสมุปบาท พระพุทธเจ้าเราเนี่ยเมื่ออยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียวพระองค์สวดกฎอิทัปปัจจยตา สวดปฏิจจสมุปบาทวงรอบเกิดวงรอบดับ โยมสวดแค่นี้สุดยอดแล้วตรงกับพระตถาคต
แล้วพอสวดเสร็จต้องมีแบบมีแผ่เมตตาอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะมี
ไม่แผ่ทั้งชีวิตก็
เท่าที่หนูเห็น
นิพพานได้ นะ จะแผ่ก็ได้โดยอานิสงส์ได้สิบเอ็ดประการนี้แต่ไม่แผ่ก็ไม่เป็นไร นะไม่ได้บังคับ มันเป็นของแถม นะ
คือบทนี้บทเดียวก็อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อยู่เลย หมัดเดียวอยู่
ขอบคุณค่ะ
นะ